ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยสำหรับเขตศิรสิทธิ์หรือว่าเขตเสียงวิหคป๊าดพี่น้องครับ ดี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 คักอิหลีพี่น้องครับผมเพลงใหม่ล่าสุดของบ่าวเขต นั่นก็คือผลงานเพลงขี้หินแห่วาซานพี่น้องครับ ที่สำคัญนะครับขนศิลปินพระนางจากหมอลำเสียงวิหคมาเล่น เอ็ม วีกันสุขุสุคนถ่ายทอดเรื่องราวของผู้บ่าวไทบ้านได้อินอิน เรื่องราวเป็นแบบใดปะจิละเล่นจิละเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลานุ่มจิระ จิละเล่นจิละเล่าขอเว้าถึงเขตแน่กันแล้วกันพี่น้องครับ เขตศิรสิทธิ์หรือว่าเขตเสียงวิหค หรือว่าเขตเอ่อยังก็ลูกทุ่งไอดอลเนี่ยคอยรู้จักเราได้หลายซื้อพี่น้องครับผมต้องบอกว่าเขตนะฮะคอยตั้งหน้าตั้งตารออยู่ว่าย่ำใดน้อเขตสิมีผลงานเพลงใหม่จักเทือย่ำใดน้อผลงานเพลงเขตที่เฮ็ดแล้วเนี่ยสิได้ปล่อยออกมาล่าสุดพี่น้องครับผมปล่อยออกมาแล้วนะครับกับผลงานเพลงที่มีชื่อว่าขี้หินแห่วสานพี่น้องครับผมเอาหนุ่มจิระขอวอขอมูลนี่จากค่ายเป็นหนึ่งกันแล้วกันนะครับพี่น้องครับค่ายเพลงเป็นหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าคุณอ่อนต้นอ่อนเป็นหนึ่งได้อันนั้นคนละอันกันนะฮะอันนี้เป็นหนึ่งของบอสนุเสียงวิหคพี่น้องครับผมสำหรับเพิ่นบอกว่าจังซี่เป็นที่เรียบร้อยกับการถ่ายทำเพลงใหม่ขี้หินแห่เขตศิรสิทธิ์บทเพลงที่เรียกน้ำตาของผู้ซาเอ่อผู้บ่าวไทบ้าน ฝากเมืองฝากแง่งฝากติดตามในเด้อว่าสันตัวที่สำคัญพี่น้องครับผมปุ้ยนักแสดงมาที่นี่นางเอกสาวแพรวธิดา เบนสุ เบนสุกลวัฒน์นะฮะอ๊ะอายสกุณาพรกังฟู่ณัฐภูมิพี่น้องครับผมนี่อย่าบอกด้วยนี่ว่าเป็นแบบว่ามีครูแบบครูพี่ๆแล้วก็ครูน้องๆหรือเปล่าเออพี่น้องครับผมเป็นตาฮักเป็นตาฮักนะฮะเป็นแบบว่าการถ่ายทอดเรื่องราวของหลายครูอยู่เด้เออครูเอื้อยกับครูน้องนะสินะน้องเออเอื้อยแพ้วกับน้องอันนั่นก็น้องอ๊ะอายนะครับผมพี่น้องครับผมหลังจากนั้นนะครับเออเพิ่นก็ออกมาเผยข้อมูลแบบนี้พี่น้องครับบอกว่าจังสี่นะครับเพลงขี้หินแห่เนี่ยเป็นบทเพลงซึ้งๆที่เขตศิรสิทธิ์ได้ถ่ายทอดออกมาจากใจของลูกผู้ชายคนหนึ่งที่รักผู้หญิงคนนี้ สุดหัวใจสิสมหวังหรือบ่สมหวังติดตามกันพี่น้องครับบัดที่นี่มาติดตามกันเอ๊ะจังใดดี ขอยอยากเปิดเพลงขอยอยากเปิด เอ็ม วี พี่น้องครับแต่ว่าอย่างที่บอกไปแล้วพี่น้องครับขอยอยากให้ติดลิขสิทธิ์ ขอยย่านบอสนุเสียงวิหคเพิ่นบ่เปิดให้ข่อยพี่น้องครับเออแต่บัดที่นี่ข้อมูลสำหรับผลงานเพลงนี้พี่น้องครับผมผลงานเพลงขี้หินแห่นี่เนาะเออศิลปินก็คือเขตศิรสิทธิ์หรือว่าเขตเสียงวิหคนั่นเองนะครับคำร้องทำนองอาจารย์พร้อมอนุพงศ์อาจารย์พร้อมเนี่ยพร้อมเนี่ยอาจารย์พร้อมอนุพงศ์เนี่ยข้อยก็จำได้ว่าเพิ่นก็เคยเป็นศิลปินมีผลงานเพลงคือกันเด้เพิ่นก็เคยร้องเพลงคือกันเด้เพราะช่วงนึงข้อยเคยเปิดเพลงเพิ่นอยู่วิทยุอยู่เออ เคยเปิดเพลงอยู่ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยอยู่เราเราเคยมีเพลงอยู่ด้วยนี่อาจารย์แต่งคนที่คอยจำซื้อเราได้อยู่นะครับผมเรียบเรียงดนตรีโดยเอ็มนาโนนคนเก่าคนเดิมนะครับอำนวยการผลิตโดยค่ายเป็นเนืองเออนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยขอไปเมืองขอไปเมืองขอไปเมืองพี่น้องครับผมอย่างพวกเจ้าได้ไปเมืองกันนะฮะคือ เป็นการร่วมตัวของพระนางจากทางเสียวิหกอีหลีพี่น้องครับนี่บ่ว่าสิเป็นท่าท่านางเอกสาวแพรวธิดาบ่าวเขตนะฮะแล้วก็น้องอาอายน้องกังฟูพี่น้องครับแล้วก็ศิลปินอีกหลายผู้หลายคนนะครับผมอยากผู้เจ้าได้เข้าไปสนับสนุนกันพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยฝากแน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นผลงานเพลงเพราะๆนะครับของทางบ่าวเขตนะครับเอาพี่น้องครับไปทางเขตดูเขตมีอย่างเคลื่อนไหวบอเออ
ฝากติดตามด้วยนะครับ เพลงใหม่ ซื้อเพลงมาขี้หินแห่นะครับผมตั้งชื่อเพลงเองเด้ เป็นไม่ได้แต่งเองแต่ว่าตั้งชื่อเพลงเอง ขี้หินแห่แปลว่าอะไรครับชื่อเพลงทาง ลุงลัง ฮะลุกลังเออ เป็นลุงลังเหรอทางลุกรัง ขี้หินแห่ครับผมไปเบิ้งครับว่าเขตเซเลสิตโอคาเขตแล้วไปเบิ้งว่าแพ้วเสดาใจล่ากับเขตเซเลสิตบ่
เอา นั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะนี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมเอามาฝากกันนะฮะฝากมุเจ้าติดตามแน่กันแล้วกันพี่น้องครับผมสำหรับน้องเขตหรือว่าบ่าวเขตหรือว่าเขตเสียงวิหกนั่นเองนะครับผมนี่คือผลงานเพลงใหม่ล่าสุดของเพื่อนพี่น้องครับกับผลงานเพลงขี้หินแห่นั่นเองนะครับของค่ายเป็นหนึ่งเออโดยบอสนุเสียงวิหกบอสนกพงศกรเสียงวิหกพี่น้องครับผมเมื่อพอตอนนี้แล้วฝากกดหัวใจกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องจิระแน่กันแล้วกันเนาะกับรายการจักรวาลลูกทุ่งจิระเล่นจิระเล่ามาสิเวาสู้ฟังสวัสดีครับ